สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์การสู้รบในยูเครน โดยมีข่าวออกมาครับในช่วงวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา โดยนายเอดูฮาร์ด เฮเกอร์ นายกรัฐมนตรีของประเทศสโลวาเกีย ได้มีการประกาศว่าทางสโลวาเกียนั้นจะส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกลอย่าง เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู ไปยังยูเครน โดยสโลวาเกียนะครับเป็นสมาชิกชาตินาโตและก็มีการวางระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างระบบ เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู ที่ผลิตตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียต ซึ่งได้รับการตกทอดตั้งแต่ช่วงโซเวียตล่มสลาย ก็แบ่งแยกออกมาเป็นสโลวาเกีย ก็มีระบบ เอส สามร้อย ใช้งานอยู่ โดยระบบ เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู นะครับ เป็นระบบ เอส สามร้อย รุ่นเก่าสำหรับส่งออก โดยทางสโลวาเกียครับมีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานอย่าง ห้า วี ห้าสิบห้า อาร์ ซึ่งคาดว่าไม่เกิน สี่สิบห้า ลูกสำหรับระบบ เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู ซึ่งเจ้าขีปนาวุธอย่าง ห้า วี ห้าห้า อาร์ นะครับนำทางโดยเรดาร์กึ่ง active มีวิสัยทำการสูงสุดราวๆ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร และตอนนี้ครับระบบ เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู ทั้งหมดของสโลวาเกีย รวมถึงขีปนาวุธประมาณ สี่สิบห้า ลูกที่ใช้ในการยิงถูกส่งไปยังยูเครนแล้ว หลังจากประกาศของนายกรัฐมนตรีเอดูอาร์ด เฮเกอร์ ของทางสโลวาเกีย รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐลอยออสติน ได้มีการกล่าวว่าสหรัฐจะใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างแพทริออตพร้อมกับทหารจะถูกส่งเข้าไปในสโลวาเกีย ซึ่งคาดว่าแผนการติดตั้งระบบแพทริออตจากทางสหรัฐนะครับจะมีการหารือกับสโลวาเกียอีกรอบหนึ่ง โดยในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับพันธมิตรชาตินาโตอย่างเยอรมนีและก็เนเธอร์แลนด์ได้มีการเข้าไปติดตั้งระบบแพทริออตสามระบบในสโลวาเกีย เพื่อเพิ่มการป้องกันทางอากาศให้กับทางสโลวาเกียพร้อมกับเป็นการปูทางสำหรับการถ่ายโอนระบบ เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู ไปยังประเทศยูเครน โดยทางยูเครนครับได้มีการขอความช่วยเหลือไปยังสมาชิกชาตินาโต้หลายครั้งสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศ โดยตอนนี้ครับทางรัสเซียนั้นได้มีการพุ่งเป้าไปยังระบบป้องกันภัยทางอากาศของทางยูเครน ไม่ว่าจะเป็นทั้งพิสัยใกล้หรือพิสัยไกล โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับระบบ เอส สามร้อย ของทางยูเครนนั้นสูญเสียไปหลายระบบนับตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษในยูเครน ซึ่งคาดว่าระบบ เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู ของทางสโลวาเกียนั้นจะไม่ส่งผลกระทบอย่างมากกับทางรัสเซียแต่มันก็เป็นการหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับยูเครน เพราะเนื่องจากว่าระบบ เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู นะครับเป็นระบบรุ่นเก่าที่มีวิสัยทำการไม่ค่อยมาก รวมถึงจรวดที่ใช้ในการยิงตอนนี้ครับของทางสโลวาเกียแจ้งว่าเหลือไม่ถึง สี่สิบห้า ลูก โดยเจตนาที่ส่ง เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู ไปให้ยูเครนนั้น เป้าหมายไม่ใช่ให้ยูเครนเนี่ยสามารถจัดการกับพวกอากาศยานของทางรัสเซีย แต่เป้าหมายครับเพื่อขยายเวลาให้ทางยูเครนนั้นสามารถยืดระยะสงครามกับทางรัสเซียออกไปได้ นี่ก็เป็นข่าวมานำเสนอครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ